กินร้านกาแฟที่ไหนคะเนี่ย
ร้านกาแฟคลองเจ็ดค่ะ
คลองเจ็ดชื่อร้านว่า
ร้านฟอริด้า
ร้านอะไรร้านกาแฟ
ฟอริด้า ฟอริต้า
ฟอริ
เฮ้ยฟอริต้า
สวยไหม
สวย สวย มีมุมถ่ายรูปเยอะแยะเลย สวย ชอบใจมากๆค่ะ วันนี้เป็นวันวันว่าง เป็นวันของคุณออนได้ออกเที่ยว โอ้โห
ดอกไม้สวยเนาะ
ดอกไม้สวย ดอกไม้คู่กับคนสวยค่ะ สวย บอกคำเดียวว่าถูกใจมากๆเลย ดอกไม้สีม่วงค่ะ อืมอีกฝั่งนี้มองมอง
ไหน อะหมออะหมอ
วันนี้มาร้านกาแฟคลองเจ็ดค่ะ บรรยากาศบรรยากาศดีมากๆเลย ครั้งแรกที่มา บอกคำเดียวว่าดูแล้วสดชื่น จากอายุเราแบบ เขาเปลี่ยนไปทันทีเลย เมื่อเห็นสิ่งต่างๆที่มันอยู่ข้างหน้าเราสดใสมากๆ สดใสและสดใส สดใสและสดใส
โอ้ ที่นั่งสวยนะคะ
สวยค่ะ
ทำไมคอแข็งอย่างนั้นล่ะคะ มันสวยไปหมดเลยใช่ไหมคะ
ตามมาค่ะ จะไปอุโมงค์ดอกไม้ค่ะ ยี่ บอกคำเดียวสวรรค์ โอ้โห โอ้โห ข้างในยิ่งสวย ข้างในยิ่งสวย สวยค่ะ สวย สวย โอ้โห นี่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  โอ้โห ข้างในยิ่งเลิศเลย
ว้าว
เนี่ย สวยพี่วุฒิอ่ะ วันนี้นะคะต้นทั้งต้นไม้ทั้งจัดสวน ทั้งเบียร์ทั้งเหล้า ทั้งเบียร์ทั้งกาแฟขนมนมเนย อาหารเหมาหมดเลย จากคลองสองถึงคลองสิบห้ากลับมาคลองเจ็ด จบ เอฟ ซี ตามมานะคะ พูดอย่าง เอฟ ซี ตัวเองเยอะมาก <laughs> นี่คุณวายุมานะ คุณวายุจะชอบกินนี่เลย ครอบครัวพวกเรามีความสุขมากๆ มีดอกไม้ด้วยนะ เนี่ย ดอกอะไรวะ
ของปลอมค่ะ
เอาของปลอม ไม่ใช่แท้ อ้อม พูด โอ้ยได้แต่ยิ้มอย่างเดียวนี่แหละ
ยิ้มพิมพ์ใจ
ยิ้มชื่นใจชื่นใจประทับใจร้านไง นี่ไง ผักมิกบ้านเฮาก็มีเด้นี่ ผักมิก
ตรงไหน
ดอกไม้สวยงาม นี่มองกำลังมองดูผักมิกอยู่นี่นี่นี่ นี่เราจะไปซื้อผักมิกมาปลูกอ่ะ นี่ไง ไปกินกับลาบกระต้ม แซ่บเด้ ไป ไป